สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ วันนี้แอดจะพามาหล่อเทียนพรรษานะคะ ที่หัวถนน ปากเกร็ดนะคะ ทุกคน เขาจะมีแห่หล่อเทียนทุกปีเลยเนาะ ที่นี่ตรงหัวถนนมาปากเกร็ดสุด หัวถนนเลยนะตรงท่าน้ำปากเกร็ดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหล่อเทียนกันค่ะ นะคะ มาหล่อเทียนกันนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยากจะมาหล่อเทียนก็มาได้เลยนะคะ ที่นี่เขามีถึงวันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ เขาจะมีทุกปีเนาะ นะประมาณ 20 วันนะ 7 ถึง 28 กรกฎานะ อันนี้ก็จะถึงวันที่ 28 แล้วนะ ก็ไปในนี้นะคะ ตู้บริจาค แล้วแต่ศรัทธาค่ะ คนจะมาเรื่อยๆนะ มาได้ทุกวันนะคะ มาได้ทุกวันมีทุกวันนะคะ ตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะ มีทุกวันนะคะ อันนี้ก็ตู้รับบริจาคแล้วแต่ศรัทธาแล้วก็ มีลงชื่อด้วยนะว่าใครทำเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแอดก็จะทำแอดมาแล้วครั้งหนึ่งวันนั้นมากับลูก เมื่อวันที่ 10 เมื่อวันที่ 10ก็มาทีหนึ่งแล้วนะแอดทำบุญไปแล้วทีหนึ่งวันนี้มาอีกแอดก็จะ ทำอีกครั้งหนึ่งนะ คะ เราก่อนจะ หล่อเทียนเราก็ไหว้พระพุทธก่อนนะ นะคะ น้องกำลัง หล่อเทียนนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ เราจะมาลงชื่อก่อนนะคะ ว่าเราทำบุญนะ
มีบุญที่จะได้คุยต่อ แต่ว่ามีบุญที่จะได้แบบ
50 บาท ลงชื่อไปแล้วนะคะ เรามาหล่อเทียนกันค่ะ เอาใส่กลวยก่อนที่เอาใส่กลวยแล้วค่อยหย่อนไป ใส่กลวยแล้วหย่อนไปน่าจะง่ายกว่า เทียน เดินไปไหนไปไหนมาไหนก็ขอแสงสว่าง มืดจะไม่มืด จะไม่มัวขอให้ ชีวิตของลูกเฮงเฮงรวยรวยคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ สาธุสาธุ เชิญ FC นะคะ ใครอยู่แถวปากเกร็ดนะคะ มาได้เลยไม่ สะดวกสบายมากที่จอดรถก็มีนะคะ แนะนำให้มาตอนสายหรือตอนบ่ายนะคะ เพราะช่วงเช้ามันจะไม่มีที่จอดรถเนาะ อยู่ตรงหัวถนนท่าน้ำปากเกร็ดเลยค่ะ ใครมีเทียนก็เอามาร่วมได้นะคะ นี่เขาเอาเทียนมาร่วม เอาเทียนมาจากบ้านร่วม ได้ด้วย
เป็นเทียนที่ไหว้พระเอามาจากบ้านนะคะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ขี้เทียนใช่ไหม
ใช่แกะแล้วก็มาแล้วก็ถึงพอถึงพรรษาก็เอามาไหว้ใช่ค่ะ
อ๋อ เอาไปรวมกัน เพราะเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะ
ใช่ทิ้งไปก็เสียดาย
ใช่ เทียนจะร้อนตลอดเวลาเลยนะ เชิญมาได้นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ หัวถนนปากเกร็ดนะคะ มาปากเกร็ดอยู่ สุดทางเลยนะคะ ที่กลับรถปากเกร็ดนะคะ มาได้ค่ะ สะดวกสบายมากนะ ที่จอดรถก็มีเยอะแยะเลย